สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สถานีความสุขของโค้ช Enjoy ค่ะ ในที่สุด ความฝันของเราที่เราเคยคิดกันไว้ตั้งแต่ตอนเป็นเด็ก ความฝันถึงบ้าน รถ ความสำเร็จต่างๆ ความสัมพันธ์ที่ดี จนถึงตอนนี้ ความสำเร็จที่เราเคยคิด เคยฝัน เราจินตนาการไว้ แล้วภาพความเป็นจริงในตอนนี้ เราประสบความสำเร็จจากการสร้างความฝันให้มันเป็นความจริง ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว หรือว่าจริงๆแล้วนะตอนนี้ เรายังไม่อาจที่จะสามารถทำความฝันสักอย่าง ให้มันกลายมาเป็นความจริงได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ตอนเราเด็กๆ ใครๆ ก็มักจะถามว่าเรามีความฝันหรือโตขึ้นเราอยากจะเป็นอะไร คำตอบของเราต่างก็หลากหลายในมุมมองของเราตอนเด็ก แต่พอตอนนี้ถ้าจะบอกว่าสิ่งที่เราต้องการ ความฝันทุกอย่างที่เราเคยวาดหวังไว้ และมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น ก็ต้องกลับมาพิจารณาว่า ความฝันอันแสนสวยงาม เรายังคงกล้าที่จะฝันเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าเรามองว่าความสามารถในการฝันกับความสามารถในการที่จะทำให้มันเป็นจริงได้ มันห่างไกลกันเหลือเกิน แต่จริงๆแล้ว ไม่เคยมีคำว่าสายเกินไป ที่จะเป็น ที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการจะเป็น ลองมาลุยกันดูค่ะว่า ความฝันที่เรามี ความฝันที่ดี ก็คือฝันแล้วลงมือทำ ทุกอย่างที่เราต้องการ แค่ลอยไปมาในอากาศ หรือเป็นเรื่องของการจินตนาการ ต่อให้ดีที่สุด ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดที่เราพึงจะทำ ถึงตรงนี้ให้เราลองมาหาเคล็ดลับในการเดินทางของความฝัน ให้ไปสู่ความสำเร็จและความเป็นจริง มันมีอะไรบ้างที่จะสามารถกระตุ้นทำให้เราอยากทำ อย่างแรก สิ่งที่เราฝันไว้ มันไกลเกินเอื้อม หรือว่าณตอนนี้มันไกลเพียงแค่เพราะว่าเราไม่กล้าที่จะทำ มั่นใจในตัวเองค่ะ ไม่มีอะไรที่จะบอกว่าเราทำไม่ได้ ยกเว้นแต่ว่าเราไม่ทำ ถ้าความรู้ความสามารถของเราไม่ถึง สิ่งที่ต้องมีก็คือต้องขวนขวายที่จะหาความรู้ หาทักษะ และสิ่งที่เราต้องการ ถ้ามันไกลเกินไป เราก็หาตัวช่วย หาคนช่วย ดูซิว่าเรื่องที่เราต้องการ ถ้ามันไกลเกินไปจริงๆ เราลดทอนความฝันได้ หรือว่าเราสามารถที่จะเพิ่มศักยภาพในการสร้างความฝันให้มันเป็นจริงได้ อาจจะต้องใช้เวลา แต่ถ้าไม่เริ่มวันนี้ มันก็ไม่รู้จะเริ่มเมื่อไหร่ และเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ลงมือทำวันนี้ดีกว่าการที่นั่งดูเฉยๆ คิดเฉยๆ แล้วก็ได้แต่ฝันไป และต่อมาก็คือต้องคิดบวกเข้าไว้ค่ะ ความฝันที่วาดไว้ มันไม่ได้สำเร็จง่ายๆในชั่วข้ามคืน แต่ต้องมั่นใจในตัวเอง มุ่งมั่นทำงานให้สุดความสามารถ ผลจะออกมายังไง อย่างน้อยก็รู้สึกดีต่อตัวเองว่าเราได้ลองทำ ได้พยายามทำแล้ว คิดบวกว่าความสามารถของเรากับความฝันของเรามีความเป็นไปได้ในทุกมิติ แล้วก็อยู่ให้ห่างคนที่ชอบบอกว่าคุณทำไม่ได้ อยู่ให้ไกลจากคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวคุณ ไม่มีใครรับรู้เรื่องของความฝัน จินตนาการ หรือสิ่งที่เราต้องการได้ดีเท่าตัวเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าจะมีใครสักคนมาบั่นทอนความรู้สึกที่จะทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองน้อยลง ก็อยู่ให้ไกลจากคนเหล่านั้นค่ะ และต้องไม่ลืมนะคะว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะทำตามความฝัน ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าเราจะเริ่มต้นตรงจุดไหน ไม่มีคำว่าสายเกินไป สิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับความฝันก็คือการฝันแล้วไม่ลงมือทำนั่นเองค่ะ หยุดที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แต่จงให้กำลังใจตัวเอง ให้พลังในการลงมือทำ ให้เห็นว่าสิ่งที่คุณทำเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณกำลังหลับตา จินตนาการ แล้วทำทุกอย่างตามสิ่งที่คุณวาดฝันไว้ สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น และถ้าทุกอย่างมันจะยากเกินไป คุณรู้สึกตลอดเวลาว่ามันเป็นไปไม่ได้ อย่าเพิ่งคิดแบบนั้น เราต้องคิดเข้าข้างตัวเองว่า ทุกอย่างที่เป็นความฝัน เป็นความหวังของเรา สามารถทำได้ด้วยสองมือและหนึ่งใจ หนึ่งสมองของเราเอง เพียงแค่วันนี้คุณต้องลอง กล้าและทุ่มเททุกอย่างเพื่อที่จะทำมันให้ได้ อย่าฝันล่องลอย อย่าฝันเลื่อนลอย อย่าคิดแต่แรกว่าสิ่งที่คุณฝันเป็นการจินตนาการถึงสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว กลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง การลงมือทำเท่านั้นที่จะทำให้ทุกอย่างสามารถที่จะกลายมาเป็นเรื่องจริงได้ ตอกย้ำความมั่นใจของตัวเองเสมอว่า ความสำเร็จที่อยู่ข้างหน้าเรา ที่เรากำลังจะไปให้ถึง ความฝันและจินตนาการที่เราต้องการ เรากำลังจะไปถึง และเมื่อทำมันได้แล้ว ความสุขจะรอเราอยู่ตรงนั้น เป็นความสุขที่เรายังไม่เคยเจอ แต่เรารู้ว่ามันมี เป็นกำลังใจให้ในการเดินทางสานความฝันของทุกคนให้สู่ความสำเร็จค่ะ โค้ช Enjoy Happy Station Podcast ขอบคุณค่ะ